อ๋อมันกำลัง นับถอยหลังเข้าอยู่
2 1 0อ่ะเข้าแล้วมั้ง
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับ คนที่ ภาพขึ้นยัง
เดี๋ยวดูดิเอาคุณยังอะไรแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้มาแล้ว
ครับ ก็เราจะมาพูดถึงประเด็นที่เหยียดคนอีสานนะครับที่ว่าน้อง ที่ออกมาขอโทษก็โอเคดีนะครับดี สำหรับแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับอีกหลายๆตัวนะครับที่ไม่ออกมานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ คิดว่าตัวเองเป็นคนเหล็กหรือว่าตัวเอง มีชีวิตเหนือกว่าคนอื่นหรือว่าอยู่ยงคงกระพันนะครับเป็นคนเหล็กอะไรก็ผมก็ไม่รู้
มันจะไลฟ์พร้อมกัน Facebook ทั้ง
นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ออกมานะครับก็ไม่เป็นไรครับไม่ออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่สักวันหนึ่งโลกมันกลมนะครับโลกมันกลม โลกมันกลมนะครับเพราะว่า วันหนึ่งมันก็ต้องเจอกันนะครับ ถ้าเจอกันมันก็ต้องมีใครสักคนที่ต้องตัดสินนะครับที่ต้องจบเรื่องนี้นะครับ วันนั้นน่ะ อาจจะเป็น ถ้าเป็นผมได้ผมก็อยากให้เป็นผมเองนะครับ ถ้าเจอกันโลกบังเอิญมันกลมมาเจอกันนะครับ
เขาบอกเสียงเบาครับ
ถ้ามันบังเอิญมาเจอกันนะครับ เสียงเบาไหม ปรับเสียงหน่อยแล้วปรับเสียงให้นะครับ ถ้าบังเอิญมาเจอกันโลกมันกลมเราวนมาเจอกันนะครับเพราะประเทศไทยก็ที่เที่ยวไม่ว่าจะที่เที่ยวที่ไหนนะครับหรือว่างานสังสรรค์ที่ไหนอะไรยังไงครับ บังเอิญมาเจอกันนะครับผมก็ยอมจะพีนะครับ พีชีพนะครับ แน่นอนนะครับ
เสียงเบาอ่ะเขาบอก
ได้แล้ว
เสียงเบาเหรอ
เขาพิมพ์มาบอกเสียงเบา
ไม่บางของบางทีของเขาสัญญาณไม่ดี
เบาไหม
ถ้าเราฟังแล้วไม่เบาก็คือไม่เบา
อ๋อไม่เบาเนาะ
เสียงเบาไหมครับ
ดูที่
ก็
OBS มันเขียวอยู่แสดงว่าสัญญาณเราดีดีจัดๆเลย
อ๋อดีนะ
อันนี้เรามาผมมาไลฟ์สดนะครับผมไม่ได้ทำเป็นเทปบันทึกเพื่อตัดต่ออะไรนะครับคือไลฟ์สดเลยนะครับไลฟ์สดเลย ผมจะบอกไว้ให้เลยนะครับคนที่ไม่ออกมานะครับคนที่ยังไม่ออกมานะครับ รู้ไหมว่า เสียงของน้องๆนะครับมันก็ยังก้องอยู่ในหูผมนะครับ กิริยาท่าทางของน้องๆนะครับผมก็ยังมองเห็น ภาพนั้นอยู่นะครับหัวใจผมมันก็ แหลกสลายไปหมดแล้วสมองผมก็จำได้ทุกอย่างนะครับ มันออกมาขอโทษที่น้องๆออกมาขอโทษคนสองคนนะครับก็ รู้สึกดีขึ้นนะครับ รู้สึกดีขึ้นนะครับรู้สึกดีขึ้น แต่ ถ้าเรารับรู้ได้หัวใจว่าออกมาขอโทษจริง คนอื่นผมไม่รู้นะสำหรับผมอ่ะผมพร้อมจะให้อภัยได้นะครับ สำหรับผมคนใดคนหนึ่งผมก็ให้อภัยได้ทีหลังก็อย่าทำอีกนะครับ อย่าทำอีกนะครับอย่าทำแบบนี้นะครับ ก็ ให้เป็นบทเรียนไปนะครับ ส่วนในคนที่ไม่ออกมานะครับ อีกไม่กี่อีกหลายๆตัวที่ไม่ออกมานะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อยู่ตรงไหนใช้ชีวิตยังไงก็
แสงดีอยู่นะแสงสวยอยู่
ตัวใครตัวมันนะครับชีวิตใครชีวิตมันนะครับ
ธรรมชาติ ชัดอยู่นะเนี่ย
แต่เจ็บแค้นนะครับเจ็บใจนะครับ
ตรงมาก
เสียความ มันหัวใจมันสลายนะครับ เรื่องนี้บางคนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมานะครับ หลั่งน้ำตาออกมานะครับ เขาก็ มีพ่อมีแม่มีญาตินะครับ มีญาติแล้วเขาก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเขาก็ทำงานของเขาทำนาทำไร่บางคนก็ทำงาน ประกอบอาชีพเหมือนกันหมดแล้วครับจะภาคไหนๆนะครับมีธุรกิจเหมือนคล้ายๆกันหมด ก็มีทั้งคนรวยคนจนเขาก็เสียความรู้สึกหมดนะครับ เสียความรู้สึกหมด บังเอิญ ว่าผมอ่ะมันเสียความรู้สึกมากนะครับผมก็เสียความรู้สึกนะครับ ไม่ได้ออกมาเรียกร้องจากใครผมออกมาด้วยตัวเองไม่มีใคร จ้างผมมาหรือไม่มีใคร ให้ผมมาพูดนะครับผมออกมาด้วยตัวเอง ผมฟังคลิปผมดูทุกอย่างนะครับติดตามตลอดนะครับ มันก็เกิดแบบว่า สุดจะทนนะครับสุดจะทนนะครับ ไม่เป็นไรถ้าคิดว่าตัวเอง ผมก็ไม่รู้นะว่า ใครบอกใครบอกใครสอนให้มาพูดแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าไปปลูกฝังมาจากไหนนะครับ ถ้ามันออกมาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเราก็พร้อมอภัยให้ได้สำหรับตัวผมนะครับผมก็พร้อมอภัยให้ได้นะครับ แต่สำหรับคนอื่นๆมันก็ไม่รู้แต่ออกมาผมคิดว่าความรู้สึกมันก็จะดีขึ้นมา มันไม่ได้เลวร้ายลงแน่นอนนะครับ ถ้าคิดว่าทำถูกแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วแต่ ตัวน้องเองนะครับ
โอ้
ถ้า คิดว่าตัวเอง ผมจะพูดแบบว่า มันโมโหมันไม่รู้จะพูดยังไงตีกรอบให้ตัวเองเนี่ยคิดดูนะประเทศไทยนะคิดจะไม่เที่ยวประเทศไทยเลยเหรอคิดว่าไปไหนอ่ะ จะไม่มีคนอีสานเลยเหรอ คิดว่าไป ตรงไหนมุมไหนของประเทศเนี้ยไม่มีคนอีสานเลยใช่ไหมนะครับ
เหมือนแบบว่า
วันหนึ่งมีลูกนะครับวันหนึ่งมีลูก
เออแกเงี้ยจังเลย
มีลูกขึ้นมานะครับ
ไกลมากเลยนะ
ลูกอาจจะไปมีเพื่อนเป็นคนอีสานเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยพ่อมึงอะ แม่เองอะ แต่ก่อนมาเหยียดเรานะมาเหยียดคนอีสานไว้นะ มันอาจไม่ตกแค่เรามันอาจจะไปตกถึงลูกถึง พ่อแม่เราหรือเรื่องเฮ้ยลูกคุณอะ ทำไมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็ตกมันก็เหมือนกับแบบว่าตกทอดยิ่งตกไปสู่รุ่นลูกไปสร้างปมให้ลูก ไปตีกรอบให้ลูกตัวเองอีกนะครับโดยที่เราทำอะไรไปโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราทำอะไรลงไปนะครับ ก็
บอกให้
ไม่เป็นไร
บอกให้ใจร่มๆยิ้มให้แฟนคลับเห็นหน่อยครับพี่เอ
<laughs> ยืมมาแข่งกันหน่อยเออ
ซ้อมมวยกลับมาดูเนี่ยกางเกงมวยเนี่ยนะครับซ้อมมวยกลับมานะครับซ้อมมวยกลับมาก็มาดูคลิปดูอะไรก็มันก็ รู้สึกว่าเฮ้ย มัน เรา คือเราได้ยินอ่ะมันจำได้อ่ะเสียงหน้าตาเขาเนี่ยเราจำได้ทุกคนเลย นะครับผมน่ะยังจำฝังใจนะครับจำฝัง ตาผมเห็นหูผมเนี่ยจำเสียงได้ทุกเสียงเลยนะครับ ผมจำเสียงได้หมดทุกคน ผมจำหน้าได้หมดทุกคนนะครับ จะให้ผมไปตามล่าไปอะไรผมไม่ไปหรอกนะครับเพราะผมก็มีงานมีการทำนะครับ ผมก็ทำได้แค่นี้แต่วันหนึ่ง อย่าให้วนมาเจอกันนะครับ ถ้าวนมาเจอกันวันไหนต้องมีใครสักคนที่ตัดสินเรื่องนี้คนคนนั้นน่ะ ผมก็อยากให้เป็นผมที่เจอนะครับผมก็อยากให้เป็นผมที่เจอคุณจะรวยล้นฟ้า หรือว่า มีกองกำลังเป็นของตัวเองอะไรผมไม่ได้กลัวนะครับผมไม่กลัวผมอยู่บ้านตลอดผมพร้อมเจอ พร้อมเฮ ได้ตลอดนะครับ ออกมา ถ้าออก ไม่ได้ความพูดให้ขอร้องออกมาขอโทษนะแล้วแต่ตัวใครตัวมันนะครับ แต่ออกมาอย่างน้องๆที่ออกมาแล้วอ่ะเราก็รู้สึกดีนะครับเราก็รู้สึกดี มันก็ยังมีอะไรให้เรามาฟังถึงเขา ก็ยังออกมาดีนะครับส่วนไอ้ที่ไม่หลายๆตัวที่ไม่ออกมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมอยู่บ้านไปไหนก็ได้นะครับก็ อยู่ในรูต่อไปนะครับอยู่ในรูอยู่ในซอกในหลืบต่อไปนะครับ หรือจะออกไปเที่ยวไหนอะไรไหนก็ใช้ชีวิตเป็นปกติได้เลยครับตามเต็มที่ตามสบายนะครับ
นี่มี FC ทักนะเมื่อวันเจอตัวจริง
เต็มตามสบายนะครับ
พี่เอสโคตรน่ารักครับ
ผมจะบอกให้คนไทยเนี่ยโคตรรักกันเลยนะครับ ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยต้องเอาดินเนี่ย
คนหลังสวยครับ
ไปด้วย
โอเค
ถามเลยว่าเฮ้ย
โอเค
เขาไม่ถามนะว่า เขาถามว่าคนไทยอยู่ที่ไหนบ้างคนไทยมีตรงไหนบ้างเขาก็จะโทรหากันเขาก็จะไปหากันไปกินข้าวด้วยกันไปพูดคุยกัน
อันนี้เก็บเสียงเอา
นะครับ
เก็บเสียง
คนไทยไปต่างประเทศเนี่ยเอาดินไปด้วยไปนอนด้วยกันไปอยู่ด้วยกันภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางอยู่ด้วยกันหมดแล้วครับ นะครับต่างประเทศอ่ะ เขาไม่ได้มา แบ่งแยก ไม่ได้มา เหยียดกันนะครับ คนทุกภาคมีคนจนคนทุกภาคมีคนรวยคนทุกภาคมีปานกลางนะครับ มันมีทุกภาคไง ถ้ามันมีภาคหนึ่งภาคใดที่รวยอ่ะ มันก็โอ้โหมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ผมก็เคยอยู่ทุกมาทุกแทบทุกภาคครับภาคเหนือพ่อผมก็อยู่ภาคอีสานแม่ผมก็อยู่ภาคกลางผมก็อยู่มาตั้งแต่เด็กนะครับภาคตะวันออกผมก็อยู่จนทุกวันนี้30 กว่าปีอยู่พัทยา นะครับภาคใต้ผมก็มีน้องผมก็ไปมานะครับมันก็มีหมดคนจนคนรวย คน
พี่เอาแมวออกมาเล่น
ปานกลางมันมีหมด
อะไรนะหัว
เอาแมว
อย่าให้ได้เจอกันผมอยากจะเจอสักทีหนึ่งนะครับ
น้องบอก
ผมจะบอกให้ว่าผมจำได้หมดเสียงผมได้ยินหมดนะครับอย่าให้เราต้องได้เจอกันนะครับผมคิดว่าขอให้ได้เจอกันเร็วๆนี้ นะครับ จะอีก10 ปี20 ปีผมก็ยังจะจำได้เรื่องนี้นะครับจะไม่มีวันลบออกจากผมแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันเป็นภาพสะเทือนใจแล้วก็เสียงที่สะเทือนจิตใจภาพที่สะเทือนจิตใจ
แต่บ้านเรา
กิริยาท่าทางทุกอย่างมันเย้ายุอารมณ์มันทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย
คนเยอะมันถ้ามาบ่อยๆมันจะได้มัน
พีชีพได้เลยผมอ่ะผมพร้อมนะผมพร้อมเลย
ถ้ามาบ่อยมันจำได้
ผมได้ยินเสียงได้ยินเนี่ยผมพร้อม ตายก็ตาย นะครับ เอายังไงก็เอานะครับเพราะว่า ผมพร้อมเฮอยู่แล้ว นะครับผมพร้อมเสมอนะครับ ก็ ไลฟ์นี้ไม่ได้ว่ามาตั้งใจไลฟ์ให้ เป็นอะไรที่ไม่ดีของน้องๆที่เข้ามานะครับก็คือ ไลฟ์ออกมาจากความรู้สึกตัวเองไม่มีใครจ้างไม่มีใครอะไรนั้น นะครับ คนไทยด้วยกันต้องรักกันนะครับ
ใส่บินมา
อยากเจอกันเร็วๆนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ
ดูเสร็จยัง
ผม ให้รวยล้นฟ้าแค่ไหนผมก็ ไม่กลัวหรอกครับถ้ามาเหยียด คนอีสานหรือเหยียดคนภาคไหนก็ช่างผมก็ไม่ชอบไม่ใช่จะเหยียดคนอีสานนะเหยียดคนภาคไหนผมก็ไม่ชอบนะครับผมก็เชื่อว่าคนภาคกลางภาคเหนือภาคใต้เขาก็ไม่ชอบหรอกครับภาคตะวันออกเนี่ยเขาก็ไม่ชอบนะครับผมเชื่ออย่างนั้น นะครับเพราะว่า ผมก็โอ้โห
คนเอาใส่ได้
มันมีน้อยจริงๆคนแบบนี้แล้วก็ไปตีกรอบให้ตัวเองอะ
ที่บอกอะ
อยากเราหลักอยากไปเที่ยวสมมติอยากไปเที่ยวภูกระดึงอยากไปเที่ยวสกายวอล์กหรืออยากไปเที่ยวแม่น้ำโขงนะครับ ไปเขาจำได้หมดแล้ว เขาจำได้หมดเพราะเรื่องนี้มันคือเรื่องของเขาทั้งภาคนะครับ คนภาคอีสานนี่โห20 ล้านคนนี่ผมว่าต้องมี มันที่น้องๆ เหยียดมานะครับว่ามา มันคือเรื่องของเขาทั้งหมด เพราะว่า พูดว่าคำว่าภาคอีสานมันคือเรื่องของทุกคนของภาคอีสานนะครับ มันคือเรื่องของทุกคน แล้ววันนั้นแหละ ผมเชื่อแน่นอนถ้าเจอกันนะเขาจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาหาแน่นอน นะครับ
ว่างๆมาไลฟ์เล่าเรื่องผีหน่อยเฮีย
ผมไลฟ์ผมก็ไลฟ์ไม่ยาวนะครับอาจจะไลฟ์แค่นี้นะครับ
อ่านไม่ทันอ่ะคอมเมนต์
เพราะว่าไลฟ์อ่ะผมไลฟ์แค่
800 คน
ไลฟ์กี่นาทีผมก็ไม่รู้เลยเหมือนกันนะครับผมไลฟ์แบบเดียวเอาแค่
ให้หัวละแสนเลยจริงเปล่า
ผมทำไมผมถึงรักคนทำไมผมรักคนทุกภาคนะผมมีเพื่อนมีน้อง มีสหายทุกภาคนะครับภาคเหนือนี่ก็มีเยอะเลยเพราะผมไปเรียนจบที่เหนือนะครับ เรียนจบที่เหนือด้วยนะครับ โตที่ พัทยาแล้วก็ร่มเกล้านะครับ แม่ผมเป็นคนอุดรนะครับนั่นนะครับคิดดูว่าคนแก่บางคนได้ยินอ่ะถึงกับร้องไห้ออกมาเนี่ย เราเห็นภาพเราสุดแล้วนะก็คือโอ้โห ถ้าผมจบเรื่องนี้ได้ผมไปจบเลยนะ ผมบอกให้เลยผมก็คิดว่าคน หลายๆคนอ่ะ ก็ต้องมีคนคิดเหมือนเราบ้างนะครับไม่ดีหรอกครับไปตีกรอบให้ตัวเองนะครับ มันตื้นตันไปหมดแล้วครับมันอยากจะแบบว่า โอ้โหเล่นกันถ้าขนาดนี้ เป็นไงมันก็ต้องเป็นกันแล้วนะ
นี่ ไม่เสย
ฝากถึงด้วยนะครับ
รายการ
นั่งเฉยๆนะ
จะถึงไม่ถึงผมไม่รู้หรอกผมแค่ออกมาพูดนะครับ
อันนี้เสยโดนแซวแล้วนะ อันนี้เสยโดนแซวทั้งนั้นนะ
แล้วผมจะบอกให้นะผมไม่กลัวใครสักคนนะครับ ให้มึงรวยล้นฟ้าโคตรตระกูลมหาเศรษฐีอะไรผมก็ไม่กลัวนะครับ ถ้าออกมาเหยียดคนแบบนี้นะครับ
โดม
จะเหยียดคนอีสานเหยียดคนภาคไหน
บ้านนะทำเฟรมเป็นบล็อก
ผมไม่ชอบหรอกครับ
เป็นเฟรม
ผมว่าคิดว่าหลายๆคนก็ไม่ชอบนะครับ โอเคไลฟ์นี้
ก่อนก็ได้แต่ถ้า
พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วนะครับ
ไม่เป็น ทำ
มาไลฟ์แป๊บเดียวนะครับ โอเค ปิดให้พี่หน่อย นะครับ
ไปเจอกันครับ
ไลฟ์แป๊บเดียวนะครับ ไปทำงานก่อนนะครับ อาบน้ำนอน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ
แบบ5 ทุ่มแล้วเนี่ย
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคน สวัสดีครับ
อ๋อพี่ชาย ดูดีมากเลย ภาพสวยไหมสีสวยไหม
ภาพสวยวะ
สวยดิมันมีมิติด้วยนะแสงสี
ดูหน้าชัดหลังเบอร์เรียบร้อยหมวยเบอร์ไปเลยเห็นไหม
เห็นไหม